เอาขนม
เอายังก่อยลูกไส้
ขนมให้
ไหนอะไร อร่อยไหมลูก
ฮัลโหลครับ
อ่าคุณครูคือหักแต่ ลูกไม่แท้
อันตีก็บ่กิน
พัดตีบ่กินบ่ลูกหักคือกันนะคุณครูก็ได้เตะปอตั้งยกมือนี่เอา
ไม่ได้เตะครับ
เอาบักไหลนังเนี่ย
เฮ็ดหยังคันอยู่ค่าย
เป็นกล้ามน่องครับ
โอ้โหเนโทได้วิ่งไหม
วิ่งรอบเดียวครับ
วิ่งกี่รอบรอบเดียว
รอบเดียว
ไม่ได้ต้องสามนะ
อืม
โอเค
โอเคนะ
โอเคครับ
รอบเดียวไม่ได้น้องยังวิ่งปุ๊บพันตีวิ่งกี่รอบลูก
วิ่งอีกวิ่งอีก
สองครับ
นั่นหมื่นสามเด้อ
ครับ
พรุ่งนี้สาม นะ
ครับ
ครับ พาไปกิน เคเอฟซีก่อนครับ
พวกเห็นไอ้แล้วเรียนเล่นแม่พลอง
อืมเดี๋ยวไอ้กันแวนดอกลูก
แล้วยางขาแล้ว
อ้วนเนาะ
แล้วขาแล้วเจ็บขาไหมแล้วยางกับเพกขากับเพก
เออไอ้แล้วอ้วนเดี๋ยวเราก็ดีค่อยๆค่อยๆไปนะลูกนะในทูนะ โทรกับรับสายมันเป็นเรื่องเลย
หาหาคนผู้เดียว
โอ้ยบักเข่าเฮ้ย เอามึงสิมึงสิเลียนรอบรถจังมากขึ้นฟังนี่โอ้ย บ้าขึ้นเร็วๆโอ้ย
เรียนเก็บ
น้องทาเบิดแล้ว
น้องถามมันแล้วพี่
เอาเอาเอา
พูดนะเอาเบิ้งมาหนาวดูถามผู้เดียวตัว
หาผู้เดียวหาคนผู้เดียว
เออ
พาครอบครัวไงครับผม
เออ
พาครอบครัวใหญ่ไปกิน เค เอฟ ซี
เออ
บอกลูกผู้ใหญ่ตัวนั้นมึงนี่กลัว
เสียกับดัน
ผู้ใดมึงนี่กลัววะ
นิโก้ไอ้นิโก้
อ่ะมึงได้ใช้อิลีบนี่กลัว
ทีนี้พอลองเบิ่ง
โอ
จะได้ถอดเสื้อใส่ไหม
้ กูละเมอย
ว่าภาคลาย
เปล่า
นะ
ย่านบ่ทันเนาะ
ลาย
เมอยนะมึงนี่กลัวได้ลูกผู้ใหญ่
หาคนผู้เดียวเนาะพอจนจะหา
แต่ผู้เดียว ไอ้ตัวดำละบ่
อืมด้านด้าน ด้านกลับก็ด้านบ่กลับ ตัวตัวหนังสือมันน่ะบ่
ได้หรอ
ไปเบิดน้ำจิ้มก็ได้สิเฮ็ดให้
เอาผู้ใดเฮ็ดเฮียปัวบอกปัวค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำ ค่อยๆเฮ็ดจะเฝ้า อ่ะให้ทูลุยลูกลุย อันไหนชอบอันไหนอันนี้ใส่นี้ เอาไหน ป๊อบเอานี่บ่ ไอ้นายไว้ แปลน้ำจิ้มให้น้องได้ไปอย่างนั้นมึงก็คือบอกมาน้ำไป จิ้มน้ำ กินได้นี่ทูกินได้ลูกกินนี่ก็กินได้เอา กินเอาลูกอ่ะกินเลย จิ้มมาจิ้มนี่ เออจิ้มกับพันจีหน่อยนึง <laughs> ให้ไอ้จิ้มน้ำเดี๋ยวไอ้ก็ลังไปตักเอา แบ่งกัน กลัวมากหรือเออ โอ้ลูกชายผู้หญิงลูกชายเถ่า <laughs> ส่วนสูบเอากันบ่
บ่บ่บ่เขาบ่ใช้กันดอก
นี่นี่นี่ นี่ทู นี่จิ้มได้ลูก เอาไหมนี่ทูตะกันได้ไหมล่ะเออเอาไหมนี่ทูหน่อยนึง
นี่ดูนะ
อ่ะเอาลุยนี่ทูลุยลูก
มาฝากไว้
ว่างไว้นี่โป๊บอ่ะในตู้เอาไหมอันหนึ่งแล้ว
ไม่อยาก
เออได้ได้เอาเลยอันไหนก็ได้ในตู้เอากินลูกกิน อันนี้วางใส่นี่
อืม
เอาเอา
ลองเนาะ ทักเขา
โอ้ย
อ่ะ
เอาลุยลูกลุยลุยโป๊บกินเลย โอ้ย ไปยิ้มไฟสั่งมาอีกลุย
เอาไงลองเจ้า
เสียดายแต่ว่ามีมันบดเนาะ
เอามาเอามา
อ้าวอ้าวจะเล่นแต่โทรศัพท์ไปบางนึงก็ได้กินแน่บักนักธุรกิจไงมึงเป็นหยังดูนี่
ตกลง
เป็นหยัง
ตายเขื่อนลำปาวครับผู้สิ
ตายจังไหนดูนี่
อย่าโกหกเราอย่าบอกให้เคยรับเปล่าไอ้นิโก้เลย
เขามัด
โอ้ย
เขาว่าสิมัดจำได้ ร้อยล้าน
ปวด โอ้ยผู้ใดใส่เงินบ่เป็น
เดีย
กินเก่งแต่เด้
ตัวกินเก่งนี่นะ
อืม
เบิดเมือง
มันขึ้นมาไปเบิ่งมวยน้ำใส่ลูกชิ้นเบิดผู้เดียวเจ็ดสิบเว้ยหมอ
กินจนขี้แตกน่ะ
บอก
ลูกชิ้นเบิดเจ็ดสิบบาทผู้เดียว
ไอ้ต้องกินจนขี้แตกมันพลัง
ต้องซ้อมมา
อร่อยไหม
บ่ได้ให้ลูกพี่
อร่อยไหม
อืมอร่อยครับ
อิ่มแล้ว
อืม
กิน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 เยอะลูกนี่สี่กินสี่กับน้องนี่นี่กลัว เบียร์มันเนี่ย เบียร์น้องไงลูก
มันกินของมาใส่ๆเลยเหรอ
หืม อิ่มมันว่า อืม
เคยกินไหม ที่
เห็นไหม
ที่บ้านมีไหมเนี่ย มีไหม
อืมพม่า
ฟังบรรลุเรื่องกันดอก
ที่กะเหรี่ยง มีไหมร้านเนี้ย
มีน้ำบ่อยู่บนดอยเด้
เอาเป็นชีดด้วยเนี่ย ก็ได้ชีดว่ะ
มันต้องกินอยู่ร้านเด้ เค เอฟ ซี
แม่มสั่งไปกับบ่แซ่บเนาะจักเป็นหยัง
คุณจะไปซื้ออันพิซซ่าไปกินมันแซ่บอันละยี่สิบบาท
โอ้
อืม ว่ามันแน่นท้องเนาะเพิ่งกินของมา
ถึงรถมากยังเอาอันขนมกินอีก
อืม เนี่ยดีนะเอา ดีดีสิมา เออสี่กว่าห้านี่นี่ตู้ลุยลูกลุยนี่ ลุย
เอาไว้มันมื้อเช้าเจ้าโทรมา แล่นแล้วจักเล่จักน้ำ
โอ้ เนี่ย ลุยจิ้ม ร้อนเหรอ โอเค
กินกินคักนั่งว่ะ
โอ้ยดูดัน
อาทิตย์ที่แล้วนั่นไปมอบหัวหน้าน้ำเฮาไปร้องโอนเงินให้สี่ร้อยซื้อของมันกินเด้อไปร้องว่าเงินสี่ร้อยเขาบ่ได้กินน้ำเลย
ขวดนะ
มันกินเก่งอีหลีลูกพี่
นายหน่อยมันก็ต้องมีเบียร์ละสองขวดอะกล้วยมึงมาตัวกูตัว
กว่าเดียว
นั่น เอ็นตามึงตัวกูไม่ได้อะ
แต่ว่าอุ้ย ยอมรับเลยว่ามันกินนี่บ่ต้องห่วงเลยที่ไม่พูด
เอาเอกเก้ากับนกชนะหรือเปล่า
โอ้โห
มามามาครับ
คือบ่ถามข่อยว่าฟ้าใสชนะหรือแพ้นะ
นั่นเป็นหนังอ่ะ
อืม กินน้ำกันลูกลุยลุยกินเยอะ
ตาหวานเลย
แน่นเหรออิ่มเหรอ
อืม
ค่อยๆกินลูกค่อยๆ
เอตัวอร่อยไหม
อร่อยครับ
เงินท่วงเพื่อนว่าอิ่มมาก
แล้วไปซ้อม
อืม
ตอนแรงนะ
บอนกินของธรรมะเนี่ย ค่อยๆกินลูก ค่อยๆกินลูกโอ้ ลูกคนนี้ก็ปากบานเลยลูกเจ้าคนกู
บางนึงก็แขวว่องเกิดออกมาแขวว่องรวด มันก็ปากบานดังเกินไว้ เบ้ยทั้งมือซ้ายมือขวา โอ้คุณยังยอมลูกแต่ละคนในบ้าน
อย่าเด้อย่าเด้
จะดัง
อย่าเบาเด้
ต้องซื้อรถตู้ละ
อืมเอามันด้วยลูกลูกเป็นไง
ผัดไข่
โอ้โห ต้องฟังอย่างด้วยว่าเดี๋ยวมันออก
ไม่ยังมาลูกยังไงเลย
ไปดัง
จะมีลูกจะปอสามหัว
โอ้ย
ใช่ไหม
อืม เนี่ยแต่ลูกแต่เต่าว่าอิ่มคนนะ
โอ้
กินได้ไงวะนี่โอ้โหเอาบักดา
อิ่มเลย
ดา ดา
อย่าอย่าตัวอย่ากินตัวอันนั้นน่ะ
โอ้ย
อย่ากินอย่ากินตัว
อาแย่ง อาซ่อนกันนี่กูเอาขึ้นมา
ดู
โยกเลย
คุณครูใจดีครับมาซื้อมาอีกแล้ว สั่งให้อีกแล้ว
พนักงานเลย
ผมเช็คให้ครับ
ได้ ได้ได้ได้ ได้
โอ้ นิ้วใส่กูเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
อันสอง
เอามา
เออยกออกไปหามาพี่ทำมากะ
เริ่มยังกับพวก
รู้รู้รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงลุงเดี๋ยว เสียงยังอีกน้อยนะลุง นี่ถูกเลยเดี๋ยวคนละน้องกันบ่รู้ได้หรอบ่
บ่เอา
อ่าส่ง
เอาปีอีก
โอ้
บ่กินน่องน่อง
ขาดสาม
อุ้ย
พบกินทั้งน้องแล้ว อิ่มแล้วเหรออิ่มยังครับ
หมดแล้วครับ
โอ้ ต้องขี่โบไปบ่เป็นแล้ว
บัดนี้มันคือเว่าเป็นมาบอกกูถามอยู่หวังคือบ่เว้านำกู
อยากมันวะ โอ้ อาดอย
ไม่ใช่ เอามันเป็นไก่อะไรมา
เนี่ยฮะ
อืม
เขาเอิ้นไก่ส้น
อืม แบบครับ อืม
อย่านะอย่านะ
โอ้ย
เกิดรุ่นตั้งหลายปี
หัว
คนท่าน
ครับเขาเป็นอ้ายน้องกันมันจะปีเอิ้นกูมึงมาเด้
ยังลูก
ได้ไก่
เป็นยังอ่ะ
พ่อพาไปกิน เค เอฟ ซี
โอ้ยนะ
ขอบคุณนะที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่อายุสิบสามปี
โอ้ยไปเร็วกูเหม็นเขียวลูกกูเหม็นเขียวไปเร็ว